มีโมเมนต์หวานๆน่ารักมาให้แฟนๆ ได้ยิ้มฟินกันอีกแล้วค่ะ กับโมเมนต์ของสองหนุ่มสุดฮอตซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์
ที่ล่าสุดในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ทั้งคู่ก็ควงคู่กันมา แจกโมเมนต์ความหวานในงาน JAPANEXPO Thailand 2026 มหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียณเซ็นทรัลเวิลด์ มีแต่ความน่ารักแบบจัดเต็ม คลิปนี้ไปส่องความหวานของทั้งคู่กันค่ะ
ช็อตค่ะช็อตเซล
ใกล้ๆหน่อยฮะ
ถ่ายกับคนดูสักเล็กน้อยนะคะ
เอาละเอาละ
かわいいかわいいいやかわいいめっちゃかわいいじゃん。一緒に皆さんと初でเรามาขอ VTR นะคะอนิเมะพิเศษค่ะはいそれではどうぞ。
โอ้ยรู้ซะด้วยนะ เอาละครับเมื่อกี้ก็ official ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ยิ่งใหญ่มากครับ นี่คือศิลปินนะฮะ
ที่เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นด้วย
โอ้帰ってきたばっかりなんですね。เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหนึ่งเมนูอาหารญี่ปุ่นที่ชอบจะ一個福岡好きな日本食
ที่ชอบหรอครับ ถ้าที่ชอบที่สุดเลยน่าจะเป็นซูชิกับซาชิมิ
お寿司出た刺身出た
ว้าว
คนนี้เขาชอบทุกอย่างนะ
ชอบทุกอย่าง
กินทุกอย่าง
ซูชิซาชิมิมีไหมคะเมนูโปรดญี่ปุ่น
นั่นน่ะสิ
ผมชอบเนื้อยากินิคุ
นั่นไง
焼肉出ました焼肉です。
セルフィーショットもお願いします。
โอเค
เซลฟี่ช็อตค่ะช็อตเซลฟี่
ใกล้ๆหน่อยฮะ
ถ่ายกับคนดูสักเล็กน้อยนะคะ
เอาละเอาละ
ยา かわいいかわいいยาかわいいめっちゃかわいいช็อตค่ะช็อตเซลฟี่
ใกล้ๆหน่อยฮะ
ถ่ายกับคนดูสักเล็กน้อยนะคะ
เอาละเอาละ
ยา かわいいかわいいยาかわいいめっちゃかわいいじゃん
ว้า
もう
ว
かわいいめっちゃかわいいじゃん
ว้า
もう
ว
น่ารักมาก ค่ะ
ครับผมพูดแล้วก็หิวเลยนะครับผมแต่ว่าโอเคก็เดี๋ยวหาทานได้ Taste of Japan แต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวเรามีทางผู้บริหารมอบดอกไม้ให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็ให้ทั้งสองท่านฝากผลงานก่อนที่จะถ่ายภาพนิดนึงได้ไหมครับเราจะมีอะไรได้ติดตามกันต่อบ้างครับว่าจะเป็นของพี่ซีแล้วก็นุนิวครับ
ก็ฝากzeenunew ด้วยละกันค่ะถ้าของผมก็เดี๋ยววันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้รายการ Running Man Thailand
โอ้ Running Man Thailand 2 月22 日はい
อย่าหยุดวิ่ง จะ on air แล้วนะคะเป็นตอนแรก
オンエアでございます。皆さん見逃しなく。
ติดตามได้เนาะ
ครับก็ ฝากรอดูด้วยครับ
22 นี้เนาะ
ランニングマンですよ。
ครับผม
โอเคค่ะ
พี่ซี
ครับผมก็ฝากzeenunew เหมือนกันครับผมแล้วก็ฝากแบรนด์ซูเปอร์ซันเป็นเสื้อผ้าผมด้วย
อืม
เป็นแบรนด์ที่ซื้อยากมากเลยอะเธอ
ไม่ยากไม่ยาก
ฉันเคยพยายามกดแล้วฉันกดไม่ได้
ไม่ยากครับ
เออ
ยังมีไซส์เหลืออยู่ครับ
ยังมี
วันนี้นะคะเดี๋ยวทางเจ้าของงานนะคะ GVIP มีของมามอบให้それではですね主催者側からですねお二人にありがとうございました。ซีนุนิวのお二人でした。ありがとうございました。ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ว้า ว นะครับขออีกหนึ่งที3 2 1 Japan Expo Thailand เย้
โอเค
こんにちは。
となっておりますので、皆さんぜひチェックしてください。そしてですね、本日セントラルワールド7階のセントラルワールドパルス会場でですね、グッズはもちろんファンミーティングの方皆さん楽しんでいってください。เอาละค่ะ本日はですね、本当にありがとうございました。
タイのね、ちょっとこう柔らかい素材の
はいはい、ローソンパンツ。
居心地がいいゾウさんの
はい。
あれが亀にファンミーティングアジアでね、やらせてもらうって言って、僕らバンコクでも2000人近くのファンがですね、
うん
見てくださるっていうのはすごく、はい、嬉しいですね。素敵な時間にしたいなと思います。
ありがとうございます。ก็วันนี้นะคะก็เดี๋ยวก็มีแฟนมิทติ้งนะคะ จัดขึ้น会場はこちらのセントラルワールドの7階でございます。ก็คือ
ขอทางหน่อยนะคะ
พี่ซีอยากเห็นก้างแมวเหรอ
เรารอดูเลย
ก็เดี๋ยวก็มีแฟนมิทติ้งนะคะจัดขึ้น会場はこちらのセントラルワールドの7階でございます。
ขอบคุณครับ ว้าว สุดยอด
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ